แต่ว่า ตอนที่พี่จินโทรปลุกพี่มาร์คอะ
โอป้าไหนโทรมาไม่ได้
ผมก็ได้ช่วยพี่จินโดยการเท็กซ์ไปหาพี่มาร์คเพิ่มเติม เท็กซ์ไปปลุกพี่มาร์ค และพอปลุกพี่มาร์คเสร็จปุ๊บ ผมก็เดินเข้าเซเว่น
แป๊บนึง สาขาเดียวไหมเนี่ย
เจอเพื่อนสามคนยืนอยู่ตรงนั้น
ไงต่อวะพี่นิกบอก
แล้วผมก็ถามเพื่อนว่าเฮ้ย เมื่อวานน่ะกลับไปถึงบ้านน่ะ ส่อง บีอัสทุกคนหมดเลย ได้เจอคลิปเจอสิ่งที่พวกคุณพูดถึงพวกเราหมดเลย เป็นเพราะว่า AIS 5G ต้องขอขอบคุณ AIS มากนะครับที่ทำให้พวกเรา ได้เชื่อมกับ BS ขอบคุณครับ
ผม รักเน็ตพี่นะครับ ผมรักเน็ตพี่ครับ เน็ตพี่แบบ โคตรรักนะพี่
ครับผม โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วกับการขอบคุณสปอนเซอร์ที่